ครับผมเอกวีรยุทธอนุจิตอนันต์นะครับประธาน วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดระยองครับเป็นแล้วก็เป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกรรมการสมาคมประมงนะครับเป็นอุปนายกสมาคมผู้ประกอบการไทยจังหวัดระยองแล้วก็ยังเป็นประธานกลุ่มเกษตรกร ทำประมงปากน้ำระยองนะครับ นี่ครับ ผมเป็นคนระยองตั้งแต่กำเนิดนะเกิดที่ระยองเรียนที่ระยองนะครับแล้วก็ ไปเรียนที่กรุงเทพกลับมาก็ต้องมาช่วยธุรกิจที่บ้านนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับธุรกิจประมงเนี่ย ต้องบอกเลยว่าในที่นี้ในห้องนี้ครับมีใครทำธุรกิจประมงบ้างไหมครับ ไม่มีเลยนะครับธุรกิจประมงเนี่ยเป็นธุรกิจที่ เอ่อเวลาไม่แน่นอนนะครับจะต้องตื่นเช้าที่สำคัญเลย เหม็นมากใช่ไหมครับเหม็นมากแต่รายได้ดีนะครับ อันนี้ผมก็กลับมาเมื่อก่อนนะครับที่บ้านนะครับ ทุกอย่างนะครับไม่เป็นระบบอะไรเลยครับเอกสารนี่ก็คือเขียนเลยเอกสารเป็นบินต้องเขียน เรากลับมามาช่วยเรื่องแรงงาน แน่นอนครับเรื่องแรงงานต่างด้าวใช่ไหมครับแรงงานประมงนี่สำคัญมาก เอกสารเนี่ยครับต้องมานั่งเขียน เขียนแล้วเขียนอีกไม่เป็นระบบ ผมก็ให้ทางที่บ้านเนี่ย เอาอ่าเรื่องอ่าระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาใช้ทำ Data ให้ตอนนี้นะครับธุรกิจนี้ผมก็ได้ส่งให้กับทางน้องชายนะครับเป็นคนดูแลนะครับอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่ ผมทำนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อก่อนเลยครับอยากมีร้านนะครับเป็นช็อป ทำคล้ายๆเหมือนไดโซทุกอย่างหกสิบบาทนะครับก็เฮ้ยน้องน้องผมเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งทำงานอยู่ที่เมืองจีนคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะมี ต้นทุนที่ถูกกว่าคนอื่นนะครับก็นำเข้ามานะครับแล้วก็ เปิดร้านนะครับก็นะครับเหมือนไดโซทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่สุดท้ายแล้ว ปัญหาก็เกิดขึ้นครับ ไปเลือกต้องไปเลือกสินค้าเองแล้วก็เอามาเป็นตู้ไอตอนที่เราไปเลือกเนี่ยครับโหสินค้าดีมากเลยแต่พอมาเปิดตู้แล้วนะครับ ของมีปัญหาของเสียหายสต็อกก็ค่อนข้างเยอะที่สำคัญครับเราไม่สามารถที่จะดูแล ร้านเนี่ยได้ตลอดเวลาได้ตลอดทุกวันนะครับก็โดนโกงครับพนักงานโกงไปก็อยู่ได้ประมาณสองปีแล้วก็ปิดไปนะครับ อันนี้ก็คือเล่าที่มาครับว่า อุปสรรคที่เจอมามีอะไรบ้างครับส่วนธุรกิจปัจจุบันนะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าธุรกิจอันเนี้ย ผมจบบริหารไม่ได้จบวิศวะไฟฟ้าแต่ทำไมมาถึงทำธุรกิจตัวนี้ได้เนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ย แม่กับป๊าจะบ่นตลอดเวลาเลยว่าทำไมที่บ้านเนี่ยค่าไฟมันสูงมากเลย เฮ้ยเราก็เอาโจทย์นี้มาคิดถามกับเพื่อนที่เป็นวิศวะเฮ้ยทำยังไงดีวะว่าจะทำค่าไฟเนี่ยให้มันลดน้อยลงเพื่อนก็เลยเสนอว่า ลองเอาโซลาร์เซลล์มาติดไหมลงทุนประมาณ หกเจ็ด แสนเมื่อประมาณ แปดปีที่แล้วเสนอที่บ้าน แม่กับป๊าไม่โอเค คุยประมาณ <laughs> เป็นปีนะครับ กว่าเขาจะยอมรับแล้วก็ติด บวกกับช่วงนั้นครับพอเราติดเสร็จแล้ว พอเราติดเสร็จเห็นผลนะครับ ค่าไฟลดลงนะครับ แล้วก็ เพื่อนแม่เพื่อนป้า ก็มาดูเหมือนมาดูงานครับ เนี่ยที่บ้านเนี่ยมีแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยค่าไฟมันลดลง นู่นนี่นั่นนะครับ สุดท้ายผมได้ธุรกิจนี้เกิดขึ้นมาเพราะเพื่อนแม่เพื่อนป้าเลยครับเพราะด้วยเวลาทุกคนให้จ้างผมเนี่ยให้ไปติด ติดประมาณ สิบยี่สิบ หลังในเวลาไม่กี่เดือน แต่ทุกคนนะครับก็ขอเอกสารได้ไหม จะเอาไปหักค่าใช้จ่ายก็เลยนะจัดตั้งเป็นบริษัทขึ้นมานะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปของธุรกิจนี้นะครับของโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับก็จะทำทุกอย่างนะครับครบวงจรเลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วนะครับ ธุรกิจโซลาร์เซลล์เนี่ย มันเหมือนกับการขายขายตัวเองเลย เพราะการลงทุนเนี่ยมันเหมือนกับ เราต้องเอาเงินเนี่ยไปให้เขาก่อน ให้ล่วงหน้าลงทุนบางคนลงเป็นหลักล้าน ถ้าเขาไม่เชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยเขาก็ไม่ไม่เชื่อมั่นในในคนขายเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อ อันนี้ผมก็ก็ต้องขอบคุณ หลาย ๆ อย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วทุกคนก็เชื่อมั่นในตัวผมนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้มาเข้าสู่ งานในเรื่องของ งานสังคมนะครับ ช่วยเหลือสังคมนะครับ ในด้านต่าง ๆ นะครับ นี่ครับก็ได้มาเข้าในกลุ่มของคอพอนะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเข้ากลุ่มทุกกลุ่มนะครับ ในจังหวัดระยองที่เราคิดว่ามันน่าที่จะสามารถที่จะขับเคลื่อนจังหวัด หรือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราฝันไว้เลยตั้งแต่เด็ก ๆ ว่าถ้าเรามีโอกาส ที่เราจะทำอะไรให้กับบ้านเกิดเนี่ย เราอยากจะทำอะไรบ้าง ก็ค่อยๆทำมานะครับ แล้วก็ นี่ครับ อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มของทาง วาย อี ซี นะครับ เมื่อประมาณ หก ปีที่แล้ว หกเจ็ด ปีที่แล้ว ผมเป็นคน คนหนึ่งนะครับ ที่ร่วมก่อตั้ง วาย อี ซี ระยอง นะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับ ที่ ตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเนี่ย ได้รับมอบหมายมานะครับ คิดอย่างเดียวเลยว่า อยากจะรวมเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในจังหวัดระยองเนี่ย มารวมกลุ่มกันไว้ มีเพื่อนที่จะคอยช่วยเหลือกัน อย่างอื่นไม่ได้คิดเลย ขอให้ได้เพื่อนนะครับ ให้มีแนวความคิดที่เหมือนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็น วาย อี ซี ปัจจุบันนะครับ นี่ครับ ตอนแรกที่ตั้งนะครับ ผู้ใหญ่หลายคนนะครับ ก็มองว่ากลุ่ม วาย อี ซี เนี่ยเป็นกลุ่มที่ปาร์ตี้อย่างเดียว อันนี้ไม่รู้ทุกจังหวัดเป็นหรือเปล่าครับทำไมถึงบอกปาร์ตี้อย่างเดียว เพราะเราไม่รู้เรารวมกัน เราไม่รู้จะไปทำอะไร เพราะว่าเราเราอยากจะช่วยนะครับ แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่เชื่อมั่นว่ากลุ่มเด็กๆเนี่ยจะสามารถขับเคลื่อนอะไรได้ สามารถจะทำอะไรได้นะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราต้องมารวมกลุ่ม แล้วทำให้กลุ่มของเราเนี่ยแข็งแรงก่อนนะครับ ก็มีการจับอบรมทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีการประชุมตลอดเวลาเพื่อทำกิจกรรมนะครับเราจะทำยังไงให้สมาชิกเนี่ยอย่างหนึ่งนะครับที่ทางกลุ่มคิดเลยครับหรือผมเนี่ยช่วยกันคิดนะครับว่าถ้าตัวเราหรือเพื่อนๆเราเนี่ยแข็งแรงแล้ว เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ได้มากขึ้นนะครับนี่เราก็จะไป ดูงานบ้านเพื่อนนะครับแต่สิ่งหนึ่งในการดูงานบ้านเพื่อนก็อาจจะแตกต่างกับการดูงานอื่นๆที่บริษัทหลายๆบริษัทอื่นทำนะครับก่อนจะไปก็จะให้เจ้าของบริษัทเองเนี่ยตั้งโจทย์เลยว่าบริษัทคุณเนี่ยมีปัญหาอะไรมีปัญหาเรื่องแรงงานมีปัญหาเรื่องบัญชีมีปัญหาเรื่องการผลิตแล้วเราก็ไปมันสี่สิบคนสี่สิบคนเนี่ยแหละจะเป็นคนที่คอยแก้ปัญหาให้เราเพราะเราเชื่อว่าเพื่อนๆเราเนี่ยช่วยบอกมีอะไรบอกหมดทุกคนจะเก่งคนละด้านนะครับอันนี้ครับอันนี้ทำมาประมาณห้าปีแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นดูงานครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็ไปวิสิตที่สนามบินอุตภเปานะครับไปดูว่าในอนาคตเนี่ยการลงทุนอของทาง อี อี ซี นะครับในสนามบินอุตภเปาเนี่ยจะมีการลงทุนแบบไหนบ้างเพื่อให้เพื่อนๆได้มีการปรับตัวนะครับนี่นะครับอันนี้ก็มาถึงอีกงานหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนชีวิตผมเลยก็ว่าได้นะครับเป็นงานวิ่งนะครับจริงๆเนี่ยเห็นหุ่นแบบนี้ผมไม่ใช่ไม่ใช่นักวิ่งนะครับแต่เป็นคนจัดงานวิ่งนะครับคืองานวิ่งงานนี้ครับก็คือมาจากเพื่อนๆในกลุ่มที่เราเนี่ยปาร์ตี้กันนะครับแล้วก็คุยกันว่าเราอยากจะทำอะไรให้กับจังหวัดระยองบทสรุปคืออยากจะจัดงานกีฬาซึ่งในในนั้นนะครับมีนักวิ่งนะครับอยู่ในนั้นร้อยคนมีนักวิ่งแค่สองคนจัดก็จัดแล้วจะจัดยังไงต่อไม่รู้เรื่องมีเวลาแค่สามเดือนนะครับในการจัดเมื่อก่อนผมไม่รู้เลยว่า bib คืออะไรชิปคืออะไรเวลา cut off คืออะไรผมไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าถ้าเราจัดเราจะต้องเป็นจัดงานให้ดีที่สุดให้ทุกคนจดจำเราให้มากที่สุดสิ่งแรกนะครับงานที่ทำนะครับเป็นงานวิ่งงานแรกนะครับที่เป็นงานชิงถ้วยพระราชทานของพระองค์พระองค์ภานะครับคือถ้าคิดว่าเนี่ยครับถ้างานนี้มีถ้วยพระราชทานคนต้องวิ่งเยอะจริงๆมีผลไหมมีนิดนึงนะครับตั้งเป้าไว้ สองพัน นะครับใกล้วันสมัครครับได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย คนทำยังไงก็ไม่มีคนมาวิ่งนะครับธีมแรกนะครับงานแรกที่ทำครับเป็นธีมนางยักษ์นะครับธีมปีนั้นเราเห็นว่าเอ้ยเราอยากจะถ้าสังเกตนะครับเสื้อด้านหลังเนี่ยครับเป็นเสื้อเอ่อเป็นโลโก้ วาย อี ซี ใช่ไหมครับเสื้อด้านข้างๆถ้าชัดๆมองข้างชัดๆเป็นรูปโรงงานอุตสาหกรรมเพราะเราคิดว่าเราอยากขอสปอนเซอร์กับอุตสาหกรรมอยากได้มีปตทมาร่วมด้วยอยากให้มี เอส ซี จี มาร่วมด้วยสุดท้ายแล้วไม่มีใครมาร่วมกับเราเลยเราก็เลยเป็นโลโก้ วาย อี ซี อย่างเดียวนะครับ แล้วก็งานนี้ครับเป็นธีมนางยักษ์ในคอนเซปต์ run กันทุกยักษ์นะครับ รักกันทุกวันนะครับ ปีนี้ ซึ่งเป็นอะไรนะครับ เป็นปีที่ทรหดมาก เพราะเราไม่ได้มีประสบการณ์เลย ก่อนจะถึงงานวิ่งนะครับ ก็มีโทรศัพท์มา จากสำนักงานจังหวัดว่าพระองค์ท่านจะมาร่วมเสด็จด้วย มาร่วมงานมาทรงวิ่งด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานแรกที่ท่านมาร่วมวิ่งด้วย และที่สำคัญครับ คืนนั้น ถึงตีสามตั้งแต่ ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ก่อนถึงงานวิ่งฝนตก จนถึงตีสามน้ำท่วม ซุ้มประตูเนี่ยครับ ก็ตั้งเสร็จตอนตีสามพอดีครับ ท่านเสด็จตอนตีสี่อันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ปีที่สองเรารู้แล้วเรามีประสบการณ์แล้วในงานงานวิ่งเราจะทำยังไง เรามีการจัดรูปแบบใหม่ เปลี่ยนธีมเป็น พระอภัยมณีนะครับ เปลี่ยนคอนเซปต์เป็น run ให้ไกลอภัยให้กันนะครับ งานนี้ก็มีคนมาวิ่ง และมีคนเริ่มเชื่อมั่นแล้วแหละ เฮ้ยว่าเราเราจัดงานดีนะครับ อันนี้ก็มีสปอนเซอร์หลักคือ ธนาคารกรุงเทพนะครับ สนับสนุนมา ห้าแสน บาทนะครับ แล้วเราก็มีการนำเรื่องอัตลักษณ์นะครับ มาใส่ในงานนี้ทั้งหมด และงานวิ่งของเรา ในงานนี้ครับ สังเกตจอ แอล อี ดี ครับ สามคูณแปด เมตร เป็นงานแรกที่เป็นลงทุนค่อนข้างเยอะ เราจัดงานครับแบบ เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้นะครับ งานนี้นะครับ แล้วก็ซุ้มปล่อยตัวของเราก็เป็นจอ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ งานวิ่งนี้ สี่พัน สี่พันห้าร้อย คน นะครับ ส่วนมาปี หกสิบสอง นะครับ เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ก็จัดเป็นธีมนางเงือกครับ งานนี้ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย คนนะครับ งานนี้ เจ็ดพันห้าร้อย คน ทุกอย่างก็นำเอาเอาอัตลักษณ์ของจังหวัดมาใช้ งานนี้ก็เป็นงานที่ทุกคน จองได้ วันเดียวนะครับ สองสามพัน คนนะครับ วันเดียวต่างจากปีแรก อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำนะครับ ส่วนงานวิ่งนะครับ ที่ผมบอกว่ามันแตกต่างยังไง คือตอนนั้นเราจะทำการกีฬาใช่ไหมครับ เราก็เลยเอานำการเอากีฬาเนี่ยมานำการท่องเที่ยว แล้วก็เส้นทางตลอดเส้นทางเอ่อเส้นทางในงานวิ่งนะครับ เราก็ต้องไปอะไรครับ ขอความร่วมมือจากชุมชน เราเดินไปทุกบ้านนะครับ เดินไปหา ขอความร่วมมือให้เหตุให้เหตุผลกับเขาด้วย เพราะหลายงานที่จัดมาไม่ประสบความสำเร็จ และมีดราม่าต่างๆ เนื่องจากว่าเราไม่ให้เกียรติเขานะครับ ส่วนร้านอาหารที่เรามาออกร้านในงานครับ ก็เอามาจากในชุมชน ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยจะเป็นงานวิ่งที่มี อาหารเหมือนงานเทศกาลอาหารที่อยู่ในงานวิ่ง งานวิ่งนี้ มีหมูหันนะครับ มีบะหมี่เป็ด เอ็ม เค ด้วยนะครับ มี มีอะไรครับซาลาเปาไส้ทุเรียนลาวา มีผัดไทย มีหอยทอด มีก๋วยจั๊บ มีค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ สองร้อย เมตรครับ เป็นโซนอาหารอย่างเดียวเลย ซึ่งงานนี้เราก็ คืนให้กับทาง ชุมชน แล้วเงินปีนี้เราก็ไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงที่ทาง วาย ซี ร่วมกับทางเทศบาลครับ ที่คอยดูแลมาตลอดนะครับ นี่ครับส่วนปีนี้ โควิดก็ ไม่สามารถไม่ได้เป็นอุปสรรค สำหรับเรานะครับก็ทำเป็น Virtual Run นะครับเป็นงาน Virtual Run งานแรกที่เป็นชิงถ้วยพระราชทานเช่นกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผม ทำนะครับที่อยากแบบคิดเสมอเลยว่าถ้าเราทำอะไรแล้ว คนไม่จำหรือทำอะไรที่เหมือนคนอื่น เราจะไม่ทำนะครับ ถ้าสังเกตได้ว่าเนี่ยอันนี้เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละอำเภอ เราแจกหน้ากากก็แยกตามอำเภอเหรียญเราก็ทำตามอำเภอตอนนั้นคิดอย่างเดียวเฮ้ยอยากเท่อยากเด่นอยากให้ทุกคนจำแต่ตอนทำงานนะครับ ยากมากเพราะเสื้อนะครับตัวหนึ่งนี่มีแปดไซส์ เก้าไซส์แล้วลองคูณแปดครับทุกอย่างคูณแปดหมดเลย แต่มันก็ผ่านไปแล้วนะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นความแบบ อยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าจังหวัดระยองในแต่ละ ในแต่ละอำเภอในแต่ละท้องที่เนี่ยเรามีอะไรนะครับ นะครับ อันนี้ก็มาถึงในเรื่องของการถอดอัตลักษณ์จังหวัดระยองหลายคนก็จะงงว่าอัตลักษณ์คืออะไร โฟร์ ดี เอ็น เอ คืออะไรอันนี้ก็ย้อนไปประมาณเมื่อสามปีที่แล้ว มีเพื่อนคนหนึ่งใน วาย อี ซี ได้ไปอบรมซีดซีดสามนะครับแล้วก็มีอาจารย์เอกพงศ์เนี่ยมา present ในเรื่องของการ ถอดอัตลักษณ์ของจังหวัดนะครับแล้วก็มาเล่าให้ให้ผมฟังแล้วก็ คิดเลยว่าเฮ้ยมันดีมากเลยจังหวัดแรกที่ทำคือจังหวัดพังงา นะครับจังหวัดที่สองคือจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผมก็เลยคุยกับเพื่อนๆว่ายังไงระยองก็ต้องมี เลย ไปคุยกับ ท่านผู้ว่า ว่าเราอยากจะของงบและจะทำตรงนี้นี่ครับอันนี้จะเป็นภาพแรกเลยนะครับ ไปคุยกับท่านผู้ว่าแล้วก็เชิญอาจารย์เอกพงศ์มาท่านผู้ว่า โอเคให้งบมาตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรแล้วอยากได้เดี๋ยวมีคนมาทำ แค่ก็จบมีอาจารย์มาทำวิเคราะห์ก็จบแต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้นนะครับในเมื่อทางผมเป็นคนขอทาง วาย อี ซี เป็นคนขอผมต้องเป็นคนลงพื้นที่ครับใช้เวลาทั้งหมด เจ็ดเดือน ต้องทำให้ให้สำเร็จลงไปทุกอำเภอลงไปทุกตำบลจังหวัดระยองมีแปดอำเภอทั้งหมด ห้าสิบสี่ตำบลลงไปหมดเลย วาย อี ซี ทุกคนก็ลงไปช่วยทำ สิ่งที่ได้เลยก็คือว่า เฮ้ยบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆในจังหวัดเนี่ย เรา ไม่เคยรู้เลยว่ามันมีมันก็เลยทำให้เพื่อนๆที่ไปด้วยเนี่ยเห็นเฮ้ยตรงนี้มันน่าจะเป็นจุดขายของจังหวัดได้นะตรงนี้มันน่าทำแบบนี้มันก็เลยเกิดโครงการหลายๆโครงการขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับสิ่งที่ได้ออกมาจากการถอดรหัส ข้างบนครับเป็นฟอนต์นะครับมาจากระยองเนี่ยเมื่อก่อนใช้ภาษาชองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟอนต์ ระยองแท้ๆเลยครับอันนี้เป็นสี ของระยองเราใช้โทนสีประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพแรกที่ รวมขั้นตอนนะครับ แล้วก็คือต้องรวมหน่วยงานราชการทั้งหมดมาประชุมกันก่อน แล้วค่อย ลงไป ตามอำเภอนะครับ นี่ครับ เราต้องลงไปคุยกับชาวบ้าน ทุกอำเภอ แล้วก็แยกเป็นตำบลนะครับ เพื่อที่ออกมา เป็นอัตลักษณ์นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ ที่มานะครับ ของฟอนต์ นี่ครับ ตัวเลขก็มีนะครับ ตอนนี้ก็ทั้งจังหวัดก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสีที่ออกมาครับ แต่ละอำเภอก็จะมีสีเป็นอัตลักษณ์ แล้วก็ทุกคนก็สามารถเอาไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นของอำเภอเมืองนะครับ กระเบื้องที่เห็นนะครับ ได้ผลิตออกมาแล้วนะครับ ได้ใช้แล้ว นะครับ ในการทำของ อัตลักษณ์เนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าหน่วยงานราชการเป็นคนคิด แล้วก็ ทำตรงนี้ออกมา อันนี้เกิดจากความร่วมมือนะครับ ทั้งภาครัฐเอกชนรวมถึงชาวบ้าน ป่าชาวบ้าน ทุกคนต้องมาสรุปรวมกัน แล้วก็ต้องออกมาเป็นเอกฉันท์ว่าเราจะเลือกสิ่งนี้เป็นโลโก้เป็นสัญลักษณ์นะครับ นี่ครับ อย่างของอำเภอเมืองนะครับ เนี่ยสถานที่สำคัญมีเยอะมากเลย แต่ทางกลุ่มของอำเภอเมือง เขาบอกว่าเขาอยากได้ องค์พระเจดีย์กลางน้ำเนี่ย ให้เด่นที่สุด เราก็จะเลือกตรงนี้เนี่ยครับ เลือกมานะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาต่อยอดเป็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็ได้ ผลิตออกมาแล้ว แล้วก็จำหน่ายแล้วนะครับ นี่ของอำเภอแกลงนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างครับ อันนี้ผักกระชับนะครับ มีใครรู้จักผักกระชับบ้างไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ อันนี้กินแล้วไม่ได้กระชับนะครับ แต่ก็มีคุณสมบัติอย่างอื่นนะครับ แล้วก็มีที่เดียวตำบลเดียว ในจังหวัดระยองนะครับ ผักกระชับ อันนี้อำเภอบ้านค่ายนะครับ แต่ละที่ก็สีก็จะต่างกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้อำเภอปลวกแดงนะครับ อำเภอบ้านฉางเขาชะเมานะครับ ไปเร็วๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ มาออกแบบต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เป็นร้านค้านะครับ เพิ่มมูลค่า อันนี้ก็จะเป็น เป็นผลงานที่ทำเกี่ยวกับอัตลักษณ์ โฟร์ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดนะครับ ที่ได้ลงเล่ม ของสำนักงาน วัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับลายของอำเภอเมืองครับ เอามาทำอยู่ในงานวิ่งนะครับ เสื้อก็จะเป็นตัว อาร์ เป็นอัตลักษณ์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยนะครับ ซึ่งงานนี้ก็ใช้ทั้งใช้ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ เห็นฟอนต์เรื่องสีมาจากอำเภอเมืองทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ เหรียญทุกอย่าง ธีมงานทั้งหมด เราเอามาเพิ่มมูลค่าให้งานดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ มิสแกรนด์ทั้งงานเลยครับ ปี สองพันสิบเก้า ผม ผมเป็น พี ดี ต้องบอกว่าปี ปี สองพันสิบแปด ผมก็เป็น พี ดี นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่รู้ต้องบอก บอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้ไม่เคยดูนางงามเลย แต่มี คนมา <laughs> มีความบังเอิญให้ได้ทำนะครับนะครับ พอปีที่สองเนี่ยเราก็นำอัตลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างของ อันนี้ของอำเภอเมืองมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบ เรื่องของมงกุฎ เรื่องเสื้อ เรื่องธีมงานทั้งหมดนะครับนำมาใช้นี่ครับ มงกุฎเราทำเราลง detail ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็การจัดงานอันนี้ก็ได้เป็นอันดับ ที่สองของประเทศนะครับ ไม่ใช่ตัวนางงามได้นะครับ การจัดงานได้นะครับ เรามีคอนเซปต์ที่ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ฟอนต์ด้านหลังเราก็ทำนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเป็นเหรียญรางวัลของงาน Virtual Run นะครับ เอาทุกอำเภอ มารวมกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อเป็นความหมายต่างๆนะครับ อันนี้สิ่งหนึ่งนะครับที่ ผมมองว่าทุกคนสามารถที่จะทำได้คือการ ให้ความรู้นะครับ เราอยากให้จังหวัดเราเป็นยังไง เราอยากมันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคลากรเยาวชนณตอนนี้นะครับ ก็ทางกลุ่มก็จะไปแนะแนวน้องๆนะครับ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ทางกลุ่ม วาย อี ซี เองก็ไปจับมือกับทางปตท จี ซี ไปให้ความรู้เหมือนกันนะครับ ว่าแนะแนวธุรกิจนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ หลายๆคนอาจจะมองข้าม นะครับ เรื่องผู้ป่วยติดเตียง จังหวัดระยองหรือในอำเภอเมืองเองเนี่ยถึงแม้จะเป็นจังหวัดที่ ดูเป็นเมืองอุตสาหกรรม แต่ยังมีผู้ป่วยติดเตียงครับ อีก หลายร้อยครอบครัวที่เขาเดือดร้อนนะครับ อันนี้เราก็ลงไปช่วยเหลือนะครับ นี่ครับ ตอนแรกที่เราไป ถ้าดูจากภาพทาง ทางซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นภาพแรกที่ไปวันแรกเลยนะครับ นี่ครับคือภาพแรก หลังจากนั้นไม่กี่เดือนที่เรานำเสนอออกไปว่า เอ่อ เขาได้รับความเดือดร้อนนะครับ อันนี้รัฐมนตรี ช่วยสาธารณสุขก็ไปเยี่ยมนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ หน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือ เล็ก ๆ น้อย ๆ สิ่งที่เราทำเราไม่ได้คิดอะไรครับ แต่อยากเหมือนกับ เราคิดแล้วเราอยากให้เป็นยังไง เราก็ทำเลยนะครับ ในช่วงโควิดนะครับ หลายคนอาจจะอยู่บ้านนะครับ ต้องต้องปลอดเชื้อ หยุดเชื้อต้องอยู่บ้าน แต่สำหรับผมไม่ได้อยู่บ้านเลยนะครับ ตลอด ระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงทหารอียิปต์มาก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ นี่ครับ งานแรกเลยนะครับ แจกของครับ พอแจกของเสร็จแล้วปัญหาเกิดใช่ไหมครับ ต่อคิวเยอะ เราเตรียมของมาแค่ห้าร้อย ห้าร้อยคน แต่คนมา สองพัน คนดราม่าอีกทำไมเกิดทำไมต้องทำแบบนี้ เฮ้ย งั้นเราเปลี่ยนใหม่ เราเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแนวความคิดใหม่ เราก็เลยไปทำตู้ปันสุขด้วยของผมทำไปทั้งหมดในจังหวัดระยองครับ วันเดียวเลยสิบตู้นะครับอันที่สองเราจะทำยังไงคนที่มารับของเนี่ยสังเกตได้ว่า มีรถเวียนใช่ไหมครับมีรถซาเล้งมาเวียน เอาไปขายต่อแต่คน ไม่นึกถึง คนที่อยู่บ้านผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือเด็กที่ยากไร้ผมก็เลยทำโครงการร่วมกับทางสาธารณสุขกับทางรัฐมนตรีช่วยครับเป็นโครงการ ปักธงส่งข้าวนะครับ นี่ครับเดินไปสำรวจร่วมกับทางเทศบาลอันนี้เดินไปครับว่าบ้านไหน เดือดร้อนมีผู้ป่วยเท่าไหร่มีเด็กเท่าไหร่ เนี่ยครับ แล้วก็ร่วมกับทางไรเดอร์ของ Food Panda แล้วก็ทาง ทางจิตอาสาต่างๆนะครับ ไปส่งข้าวตลอดเวลา สี่สิบ วันนะครับวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ชุดนะครับผมก็ไม่เคยเกิดมาก็ไม่เคยหรอกครับไม่ได้บวชนะครับแต่อยู่วัดสี่สิบวันตีห้าต้องอยู่ที่วัดออกจากวัดสิบเอ็ดโมงเนี่ยครับแล้วก็ทำมาแล้วแต่ที่เราจะต่อยอดจากนั้นคือ เราไปถึงเนี่ยครับ เขาได้แค่ข้าวอย่างเดียวเขาไม่พอเพราะเขาไม่มีรายได้ ก็ระดมทุนของเพื่อนๆหลายๆคนครับก็ได้หลายแสนนะครับมีมอบแพมเพิร์สเนี่ยครับถ้าสังเกตนะครับ มอบให้ ในตอนที่เขาเดือดร้อนนะครับ และที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นเราทำงานเราทำงานอยู่ที่วัดใช่ไหมครับเราช่วยวัด ผมก็อยากให้หลวงพี่เนี่ย ไปเห็น ว่า เฮ้ยเราทำจริงๆนะมีคนเดือดร้อนจริงๆนิมนต์พระไปด้วยแต่ภาพที่เห็นนะครับ คือคนที่ติดเตียงติดเตียงมายี่สิบปีเขาไม่เคยได้มีโอกาสได้ไหว้พระไม่เคยมีโอกาสได้กราบพระอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับแบบที่เขาได้ได้เจอพระเหมือนพระมาโปรด ทุกคนที่ไปไม่ได้คิดพอเห็นภาพทุกคนน้ำตาซึมครับอันนี้ก็คือเป็นภาพที่ประทับใจเราไม่ได้พาเขาไม่ได้แบบมีโอกาสได้เจอพระตอนแบบวาระสุดท้ายแต่เขามีโอกาสได้ เจอพระตอนที่เขายังมีสติ สมบูรณ์นะครับ เหลือเวลา เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย <laughs> อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ ที่ผม อยากจะให้จังหวัดระยอง เป็นอะไรอยากให้จังหวัดระยองเป็นแบบไหนผมก็ ทำเลยนะครับผมก็จะบอกกับเพื่อนๆน้องๆ หลายๆคนเสมอว่า ตอนนี้มันมีแต่คนที่คิด ว่าทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้แต่ แต่ตัวเองเนี่ยยังไม่เริ่มเลยจังหวัดจังหวัดหรือประเทศเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ผมก็อยากจะเชิญให้ทุกคนเนี่ย ร่วมกันทำร่วมกันสร้างนะครับถ้าทุกคนช่วยกันทำเนี่ย ยังไง ประเทศเราก็ จะไปในได้ดีแล้วได้เร็วแน่นอนนะครับ <laughs> ไหม <laughs> ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยที่ผมทำมา แล้วมันก็ประสบความสำเร็จมาเนี่ยมันเกิดจากแค่จุดเล็กๆ เพียงจุดเดียว คือคำว่าผมอยากจะ เห็นบ้านเกิดของผมเป็นยังไง ผมคิดแค่นั้นเองครับ แล้วผมก็มันจะไม่สำเร็จไปได้ด้วยดี ถ้าผมไม่มีเพื่อนๆที่มีแนวคิดหรือมี ดี เอ็น เอ ที่คล้ายกันนะครับ ผมก็อยากเชิญชวนทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ช่วยกันหาทีมหาเพื่อนที่มีความคิดมีอุดมการณ์ที่คล้ายกันนะครับ แล้วก็มาสร้างจังหวัดของตัวเองและสร้างประเทศของเรา ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ